สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Eclipse ครับผมสำหรับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว ARPG นะครับ เป็นแนวจัดทีมตัวละครไปต่อสู้ตามด่านนั่นเอง ตอนนี้เปิดให้เล่นอยู่บน store ไต้หวันนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับผม ภาพเกมก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งตัวละครที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดสลับสับเปลี่ยนออกมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครหน้าเนี่ย
気分悪いから話したくない。
กดคลิกที่ตัวละครปุ๊บนะครับ แล้วก็กดมาตรงนี้อ่ะ
気分悪いから話したくない。
ปุ๊บนะครับ กดตรงนี้นะครับ มันจะพามาหน้านี้ ก็คือเป็นตัวละครที่เรามีอยู่เนี่ย เราสามารถสลับได้เลย เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยสมมุติผมจะสลับตรงนี้ออกไปนะครับ กดปุ๊บเลือกเสร็จแล้วก็ออกแล้วเนี่ยแค่นี้แหละครับ ประมาณนี้ครับผมเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในส่วนของการต่อสู้กันนะครับ ว่ารูปแบบตัวเกมนี่เป็นแบบไหนนะครับก็กดเข้ามาตรงนี้เลยฮะนี่ครับ มันจะให้เราเล่นผ่านไปเป็น chapter chapter นะครับผมซึ่งก็ รู้สึกว่าจะต้องเป็นด่านที่เราผ่านมาแล้วเราถึงจะสามารถเปิด auto ได้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าจากที่ผมลองchapter ที่3เนี่ยยังไม่มี auto นะครับแต่พอเป็น chapter ที่2เนี่ยมันจะมีปุ่ม auto ขึ้นมา แต่ว่าก็ยังกดใช้ไม่ได้นะครับซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะกดใช้ได้เมื่อไหร่นะครับใครที่รู้ก็ช่วยบอกผมด้วยแล้วกันนะครับนี่ฮะมา chapter นี้นะครับก็คือตรงนี้ผมผ่านมาที่ด่านที่ 2 ของมันละนะครับก็ลองกดเข้าไปดูแล้วกันว่าจะเป็นไงนะครับซึ่งในส่วนนี้จะเป็นหน้าเลือกตัวละครเราสามารถที่จะกดสลับสับเปลี่ยนตัวละครลงไปได้นะครับว่าเราจะเอาตัวไหนลงไปนะครับ สมมุติผมจะสลับตัวนี้นะครับก็สลับออกมาเลยเห็นไหมก็แค่นี้ได้แล้วนะครับอ่ะไปสู้เลยแล้วกันนะครับผม บรรยากาศการต่อสู้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนแรกเนี่ยเราต้องกดต่อสู้เองก่อนนะครับซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ผมเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองนะครับเป็น BlueStacks ซึ่งก็จะต้องใช้การกดแค่มือเดียวนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งค่าปุ่มไว้นะครับผม มาแล้ว นี่ครับมันจะมีเนื้อหาในเรื่องอยู่นะครับนี่ไปแล้วเนี่ยบรรยากาศเห็นไหมประมาณนี้ครับซึ่งตัวละครเนี่ยเราสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้นะ สมมุติผมจะเอาตัวนี้ไปสู้ปุ๊บเห็นไหมสลับตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้วิ่งนำหน้านะครับ ประมาณนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโอ้โหโดนทีโคตรแรงเลยว่ะนะครับ แล้วก็สังเกตตรงแผนที่เห็นไหมฮะ มันจะมีแบบเป็น เนี่ยครับเป็นแผนที่ให้เราผ่านไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับการต่อสู้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปึ๊บใช้ skill นะครับได้ แล้วก็จะสังเกตเลยว่าตรงนี้จะเป็น skill ulti ของแต่ละตัวละครนะครับ ซึ่งก็จะมีการเก็บเกจก่อนนะครับ ให้เกจมันเต็มเราถึงจะสามารถที่จะทำการแบบกดใช้ได้นะครับผม โอเค ดูบรรยากาศคร่าวๆเนาะ นี่นะไม่รู้ผมจะผ่านหรือเปล่านะด่านเนี้ยนะครับ รอดูรอดู โอเค ตัวละครตัวอื่นแล้วก็กดใช้ skill ulti เขาได้นะครับ เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมันกดใช้ได้แล้ว แล้วก็กดใช้ได้เลยนะครับ โอเค มา warp ไปด่านอื่นนะครับ นี่มาแล้ว พอเรา warp มาอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีแบบพื้นที่อย่างเงี้ย ให้เรามาทำการเลือกใช้นะครับ เลือกแบบเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเราได้นะครับอ่ะก็กดไปมั่วๆก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมอ่านไม่ออกว่ามันคืออะไรนะครับ <laughs> โอเค โอ้ยใช้ ulti ได้หมดเลยตอนนี้ โอเค ตัวนี้มา ปึ๊บ กดปลุกฟื้นคืนขึ้นมาครับ อันนี้เราต้องมาสู้กับเขาเนี่ย โอเค ในเรื่องตัวนี้ผมกดข้ามไปนะครับผม ลุย กดใช้ ulti เลย ปึ๊บ นี่แน่ นี่ ulti ตัวนี้ดูสวยงามเหมือนกันนะเนี่ย ภาพสวยเลยอะแต่ผมเสียดายอย่างเดียวตรงที่ว่ามุมกล้องนะครับ มุมกล้องมันไม่สามารถปรับได้นะครับ มุมกล้องมันได้แค่แบบมุมสูงแค่นี้เองนะฮะ โอ้โห รุนแรงว่ะ โอ้โห รุนแรงเอาการเลย ตัวผมจะตายแล้ว จะตายแล้วครับ สมมติตัวหนึ่งตายนะครับ มันก็จะสลับเปลี่ยนมาเป็นตัวอื่นที่เรามีอยู่นะครับ ใน3ตัวนี้นะเห็นไหม ตอนนี้ตายไปแล้วตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็สู้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอใช้ skill ไป นี่เนี่ย น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ จัดไป ฟึบ โอเค ผ่านแล้วพี่ เกือบไม่ผ่านนะครับผม อ่ะ ผ่านแล้วก็ได้ของรางวัลได้อะไรมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พวก EXP อะไรเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะให้เลเวลตัวละครเพิ่มขึ้นนะครับ เอ้ย ไม่ใช่เลเวลตัวละครดิ เลเวล ID ของเรานะครับ ซึ่งการอัปเกรดตัวละครก็เราจะต้องแบบว่าอัพให้ไม่เกินเลเวล ID แล้วนะครับ อ่ะ กดออกมาครับผม นี่บรรยากาศการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เรากดเข้ามาดูตัวละครนิดนึงแล้วกันนะครับอันไหนวะ อันนี้หรือเปล่า โอเค อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นกระเป๋าแล้วนะครับ ปุ่มนี้คือกระเป๋านะฮะ ตัวละครอันไหนนอโอเค ตัวละครอันนี้นะครับ บางทีผมก็จำสับสนเหมือนกันนะ พอเรากดเข้ามาหน้าตัวละครตรงนี้นะครับ ตัวที่เรามีมันจะเป็นแบบนี้ฮะ เป็นแบบออกมาเป็นสีๆแบบนี้เนาะ เห็นหน้าตาตัวละครชัดเจน ส่วนตัวไหนที่เราไม่มีนะครับ มันก็จะเป็นเงาๆแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีตัวละครค่อนข้างเยอะทีเดียวดูดิ เห็นไหมครับ เราสามารถไปเปิดกาชาหาได้นะครับ และทีนี้ตัวละครอย่างที่ผมบอกว่ามันสามารถอัปเกรดได้เนาะ เอาผมเลือกตัวนี้นะครับ เลเวล ID เราอยู่ที่เลเวล 12 ซึ่งมันก็จะขึ้น max แค่ 12 เท่านั้นนะครับ อ่ะ เรากดบวกเข้าไป แล้วก็ทำการอัพนะครับ โดยการใช้เจ้าแต้มตรงนี้ในการอัพตัวละคร เห็นไหม อัพเรียบร้อยครับ เต็มแล้วนะครับ ผมมีแค่นี้นะครับ อัพเต็มได้แค่เลเวล 10 นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำการแบบเนี่ย เพิ่มในส่วนของดาวตัวละครได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเศษชิ้นส่วนของตัวละครตัวนั้นๆนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ skill ก็แบบสามารถอัพได้นะครับ แต่ว่ามันน่าจะมีเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จะต้องแบบทำอะไรต่อไม่รู้นะฮะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ แล้วก็มีแบบใส่ของตรงนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามีอย่างเงี้ยนะครับ เราใส่ได้นะครับ ผมใส่ให้กับตัวละครตัวนั้นๆได้เห็นไหม ใส่เข้าไปเลย ลองเลือกดูนะครับว่าเราจะใส่อันไหน นะครับ แล้วก็ของที่มีอย่างนี้เนี่ยเราสามารถบวกได้นะครับเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็ทำการบวกความสามารถเขาเข้าไปนะครับ เหมือนผมเรียกเป็นรูนแล้วกันเนาะนะครับเนี่ยใช้เจ้าเหรียญพวกนี้นะครับในการอัพนะครับผมพออัพเสร็จก็ใส่ไปเลย นะครับ ประมาณนี้เห็นไหม นี่ครับ โอ้มีหลายอย่างใช่ไหม ใส่เข้าไปได้มาก็ใส่ให้กับตัวละครเข้าไปนะครับ ตัวละครเขาจะได้เก่งขึ้นนะครับ เพราะว่าความสามารถตรงนี้มันก็จะได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบรายละเอียดตรงที่ว่าเนี่ยมันจะมีแบบพวกนี้ฮะ นี่เห็นไหมถ้าเราใส่ได้แล้วก็ใส่ให้เขาเลยนะครับ อันนี้ใส่ได้ปะ อ๋อจะต้องใช้เจ้าแต้มตรงนี้ในการซื้อนะครับมันเป็น skin นะครับผม skin ตัวละครนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่มีมันจะเป็นเงาเงาไงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ที่ผมมีเนี่ยนะฮะ กดเข้ามาดูในส่วนของ skin เขานะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยสลับสับเปลี่ยนได้เห็นไหมฟึบเนี่ยฮะ เปลี่ยนได้ แค่นั้นแหละนะครับ แต่ผมชอบ skin อันนี้มากกว่า ผมก็เปลี่ยนมาเป็นอันนี้นะครับผม มันก็จะเป็น skin ของมันแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาดีกว่าครับ กาชาจะอยู่ตรงอันนี้นะ ตรงนี้ก็สามารถกดเข้ามาเลือกได้นะครับ หรือว่าจะกดเลือกตรงนี้ หรือจะเลือกตรงข้างหน้าตรงนี้ก็ได้เนี่ยที่มันขึ้นป้ายตรงนี้อยู่นะครับ กดเข้ามานะครับ นี่เห็นไหม โอเค มา ผมจะลองเปิดดูนะครับ ว่าผมจะได้ตัวละครตามที่มันขึ้นแบบนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมเปิดหาไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้มาแล้ว1ตัวนะครับ อันนี้ก็แบบไม่มีแล้วนะครับผม มาผมจะมาเปิดอันนี้แทนนะครับ จัดไปปึ๊บ โอเค เฮ้ยมีสีทองด้วย โอ้ สีส้ม น่าสนใจฟึบอ้าวอันนี้ไม่ใช่ตัวละครอ๋อเป็นของแบบนี้นะครับ เรียบร้อยเลยฮะผมก็นึกว่าเป็นตัวละครนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวละครก็คงจะเป็นอันนี้ฮะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งเราสามารถมาเปิดเลือกหาตัวละครได้ แล้วก็ผมทำการเปิดไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้ผมจะเปิด10 ครั้งอีกรอบนึงได้ปะเดี๋ยวก่อนดูก่อนนะ ฟึบ ใช้ทั้งหมด 1,600 น่าจะพอนะ กดเปิดไปนี่พอครับ เพชรผมมีพออยู่นะครับมาเปิดดู ฟึบโอ้มีสีส้มอยู่ มาครับผม จัดไปฟึบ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 อุ้ยมาแล้วนี่ไงตัวละคร
自己紹介。
1 ตัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ชายนะ ได้มา1ตัวนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกเศษอะไรต่างๆนั่นเองนะครับ นี่คือการเปิดกาชานะครับ ก็มาลองดูนะครับ ใครที่แบบจะเล่นเกมนี้ แล้วก็ทีนี้เนี่ยในส่วนของ setting นะครับ ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วภาพมันยังไม่สวยก็กดเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ setting เลยนะครับ ปรับเนี่ยปรับสูงสุดหมดแล้วนะครับ สูงสุดจะอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้คือผมปรับหมดแล้วนะครับ ก็จะได้ภาพตามที่เห็นนะครับ ผมตามนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนเมนูอื่นๆนะครับ ก็ลองกดเข้ามาดูนะครับ มันจะมีของแบบว่าแจกอยู่นะครับ นี่เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ ของแจกเห็นไหม นะครับ ผมก็อย่าลืมเข้ามากดรับนะครับ ตอนนี้ตัวเกมผมไม่แน่ใจว่ามันเปิด Open หรือยังน่าจะ Open แล้วนะครับสำหรับอันนี้นะ นะครับก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับผมบรรยากาศคร่าวๆของตัวเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนเมนูอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้แนะนำไปก็คือเป็นเมนูที่ แบบว่า ผมยังไม่ได้ทดลองนะครับอันนี้ก็ลองทดลองดูนะครับเอาบรรยากาศคร่าวๆของตัวเกมมาให้ดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสมุดสะสมนะครับสะสมแบบ แบบตัวละครแบบอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยฉากลงฉากหลังอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับมันก็จะมีให้เรามาเข้ามาดูนะครับถ้าเกิดเรามีสะสมแล้วก็สะสมได้เลยนะประมาณนี้นะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีทุกคนครับ